ห้าราศีสามวันเกิดดวงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาพลิกผัน พลิกชะตาจากดินสู่ดาว ก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้กับแม่หมอด้วยนะคะ สำหรับดวงชะตานะคะในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ จะมีทั้งหมด ห้า ราศีและ สาม วันเกิดที่ดวงในพลิกผันแบบที่เราเนี่ยตั้งตัวไม่ทัน คือจากที่เราเนี่ยรู้สึกว่าเราเจอแต่เรื่องเครียดๆนะคะ หรือการงานการเงินเนี่ยติดขัดนะ เงินชักหน้าไม่ถึงหลัง หนี้สินรุมเร้านะคะ ดวงเนี่ยจะพลิกผันเลยค่ะ จะมีโชคลาภเข้ามานะคะ แล้วก็การงานเนี่ยที่ติดขัดอยู่ก็จะราบรื่น มีคนยื่นมือเข้ามาช่วย มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ จะมีโชคลาภนะคะ เข้ามาในรูปแบบของการเสี่ยงดวงก็ดีนะคะ หรือเป็นโชคลาภทางการงาน จากที่ค้าขายเงียบนะคะ ซบเซาก็จะมาค้าขายดีขึ้นนะคะ ธุรกิจเดินหน้าไปได้ และจุดสำคัญนะคะ สำหรับการพลิกดวงจากดินสู่ดาวในครั้งนี้ เกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์ในตัวด้วยค่ะ ที่ผ่านมาอาจจะทำอะไรก็ไม่มีใครสนใจ แต่นับตั้งแต่บัดนี้เนี่ยจะถูกจับตามองเป็นพิเศษ มีคนให้ความสนใจกับเรามากยิ่งขึ้น สามารถใช้เสน่ห์ในตัวในการทำมาหากินได้ก็เช่น เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายหรือเสน่ห์วาจาจากคำพูด ไม่ว่าจะพูดอะไรออกไป เราก็จะได้ลูกค้าหรือ connection เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ สำหรับชาว ห้า ราศีและ สาม วันเกิดที่จะดวงพลิกจากดินสู่ดาวนั้นได้แก่ หนึ่ง ราศีเมถุน สอง ราศีกรกฎ สาม ราศีธนู สี่ ราศีมังกร และ ห้า ราศีมีนนั่นเองค่ะ และสำหรับ สาม วันเกิดดวงดีนั้นได้แก่ หนึ่ง วันอาทิตย์ สอง วันศุกร์ และ สาม วันเสาร์ค่ะ